อย่างในในมนุษย์ต่างวัยเนี่ยช่อง ห้องเราเนี่ยคนที่จะฟังเนี่ยกลุ่มใหญ่คือกลุ่มคนที่อยู่สักสามสิบบวกบวกอ่าจะเป็นค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเห็นความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆก็ตามผมเข้าใจว่าตามวัยด้วยแหละเนาะ
ครับ อืม
และยิ่งทุกวันนี้ไอ้ เรียกว่ากระแส longevity มันมาจนแทบจะตอนนี้แทบจะเบาลงไปแล้วนะแทบจะหรือยังหรือยังไม่เรียกว่าเบาก็ไม่รู้นะคือมันจะโหมมาช่วงหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเวลาเขาพูดถึงเรื่องนี้ฮะเขาพูดถึงเรื่องอายุพูดถึงเรื่องความแก่ชราพูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้โดยผมเห็นว่าโดยหลัก
ครับ ฮะ
โดยหลักข้างนอกโดยหลักสากลเนี่ยบางทีเขาไม่ค่อยเอาตัวเลขมาเป็นแกนแล้วใช่ไหมครับเขาเอา stage ในชีวิตเรามาเป็นตัวบอกเรามากกว่าใช่ไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่ใน stage ไหนเราจะไม่มาบอกว่าหกสิบคือแก่ หกสิบห้าคือแก่เจ็ดสิบคือแก่แล้วใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่า ตัวเลขจะไม่มีความหมายตราบใดที่คุณภาพชีวิตของเรามันโอเค
อืมครับ
ผมก็ไม่สนใจเหมือนกันว่าบางคนสมัยก่อนบอกว่าเออขออยู่สักเจ็ดสิบพอละ
อืม
ทำไมเขาคิดแบบนั้น
ครับ
เขาคิดแบบนั้นเพราะว่าเขาเห็นภาพว่าเจ็ดสิบเนี่ยแก่ง่อมเดินไม่ไหวต้องให้คนมาช่วย
อา ใช่
อุจจาระปัสสาวะก็ต้องให้คนมาเช็ดนอนกลิ้งอยู่บนเตียงเพื่อนก็เสียชีวิตหมดแล้ว
อา ครับ อืม
เขามองเห็นภาพนั้นเขาเลยไม่อยากอยู่เกินอายุเท่านั้น
เออ ใช่เพราะบางทีผมถามคนบางทีคนก็บอกว่าอยู่ยาวๆ longevity อะไรอย่างงี้บางคนก็บอกว่า
อ่า
ไม่เอาอยากตายแล้วหกสิบก็พอแล้วบางคนพูดอย่างงี้เลยนะอาใช่ๆ
อ่าใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเขาเห็นภาพอีกอย่างหนึ่งเช่นแปดสิบแต่คุณไปวิ่งขึ้นภูเขาได้
อืมๆครับ
คุณวิดพื้นได้ร้อยที คุณกินอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาคุณสามารถมีเงินเพียงพอที่จะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ได้มีชีวิตอิสระคุณอยากอยู่ถึงแปดสิบไหม
อืม ครับ อาใช่
เออมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เพราะมันชีวิตมันมีคุณภาพ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือเราไม่ต้องดูที่ตัวเลขอีกต่อไปแล้วครับเราดูที่คุณภาพชีวิตและคุณภาพชีวิตพวกนี้มันสร้างได้
ครับ อืม อืมๆ
ใช่ไหมครับมันไม่ใช่ว่าเออเราต้องรวยก่อนเราถึงจะสร้างมันขึ้นมาได้แต่ว่าเราเป็นใครก็ได้และยิ่งถ้าเรารู้เร็วคือรู้ตั้งแต่เด็กเนี่ยมันสร้างเร็วโอกาสที่จะมีทุนสูงกว่าคนอื่นก็เยอะกว่าคนอื่น
อาครับ ครับ อืม อาใช่แสดงว่าแทนที่เราจะมานั่งสนใจว่าเฮ้ยอายุเท่าไรคือแก่เราควรจะสนใจเรื่องคุณภาพชีวิตหรือว่าไอ้ stage ที่เราอยู่ว่าเราสามารถทำให้มันมีคุณภาพชีวิตหรือเปล่าคุณภาพชีวิตดีแค่ไหนมากกว่า
ใช่ ใช่ผมเห็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าในทางกฎหมายมันก็ต้องมีบางอย่างที่แบบกำหนดอายุไว้อะอ่ะเกษียณเท่านี้
ครับ อืมๆ อาใช่ๆ ครับ
อ่าเท่านี้ถึงจะมีสิทธิ์ซื้ออันโน้นอันนี้ได้อะไรเงี้ยฮะ
ครับครับแต่ที่เมื่อกี้เราเราบอกไว้ว่าอาแสดงว่าถ้าเราจินตนาการไปจนถึงได้ว่าเฮ้ยอายุเท่านี้
ก็มีของมัน
เราควรจะจินตนาการเรื่องว่าต่อให้เราเจ็ดสิบเราอาจจะเป็นเจ็ดสิบที่มีคุณภาพด้วยนะอาตรงนี้มันมีเส้นทางหรือมันมีวิธีการยังไงบ้างครับคุณหมอที่คนทั่วๆไปก็สามารถทำได้เพราะว่า
อ่าใช่
บางทียุคนี้เนาะเวลาเราพูดถึงเรื่องสุขภาพพูดถึง longevity บางทีจะมันจะผูกพ่วงไปด้วยเรื่องของคุณต้องใช้ตังค์เยอะอะ <chuckles> คุณต้องคุณต้องมีไลฟ์สไตล์บางอย่างแต่ถ้าเราจะเป็นคนที่
ครับ
โตไปเรื่อยๆแล้วมีคุณภาพชีวิตที่ ที่อาจจะไม่ด้อยไปกว่าตอนเราอายุกลางๆวัยอยู่ในวัยกลางๆคนเราควรทำยังไงบ้างครับ
อืม สำหรับผมมันก็อยู่ที่พื้นฐานที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็สรุปได้ประมาณเท่าหกข้อ
อืม ครับ
ข้อแรกก็คือเรื่องของอาหารการกิน
อืม
นะ ทุกคนรู้เหมือนกันหมดแล้วว่ากินอะไรดี
อา ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่ะมันก็ทำอย่างนั้นแหละ
ครับ
อย่างที่สองออกกำลังกาย
อืม
อ่ะทุกคนรู้เหมือนว่าดี
อา
อันที่สามอันนี้สำคัญสุดเลยการพักผ่อนถ้าทำอะไรไม่ได้เลยให้ทำข้อนี้
อา
พักผ่อนนี้สำคัญสุดคือความเครียดต้องหายไปจากหัวเราเราต้องนอนให้พอนอนอย่างมีคุณภาพนะ
ครับ อืม อืม
ข้อที่สี่ก็คือเดี๋ยวนี้สังคมเราก็ประกอบไปด้วยคนที่เป็นพิษเป็นภัย toxic อยู่ด้วยแล้วก็ไม่สบายใจ
ครับ อืม
ก็พยายามตัดออกซะสังคมเราเนี่ยสำคัญมาก
อืม อืม
ข้อที่ห้าก็คือเรื่องของการอยู่กับธรรมชาติบ้างเดี๋ยวนี้เราอยู่กับโซเชียล
อืม ๆ ครับ
ตลอดเวลาแทบจะเป็นชีวิตหนึ่งเป็นชีวิตเสมือนของเรามันเหมือนแบบ
ครับ อืม ใช่
เราสร้างตัวตนเสมือนของเราในโลกโซเชียลแล้วเราก็ต้องแบ่งพลังชีวิตเรานิดนึง
อืม
ครึ่งนึงหรือมากกว่านั้นไปไว้ในนั้นอ่ะพลังชีวิตที่อยู่ที่เราเรามันก็เหลือนิดเดียวใช่ไหม
อืม <chuckles> ใช่ ๆ
แล้วเราควรจะดึงกลับมาบ้างแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง
ครับ อืมๆ
ข้อสุดท้ายก็คืออย่าทำร้ายตัวเองนะครับเช่นยาเสพติดต่างๆ
อืม อืม
สารพิษ
ครับ
นี่รวมไปถึงน้ำตาล
อา กินหวานงี้ใช่ไหม?
ใช่ไหมอ่าถ้าชอบมากมายอ่าชอบน้ำตาลมันเยอะๆชอบเค็มมากๆอย่างเงี้ย
อืม
อ่ามันก็ถือเป็นของเสพติดอย่างหนึ่งนะเพราะว่าคุณลองคิดดูสิวันหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่กินกินเค้กมาทุกวันแล้ววันนี้ไม่กินอ่ะมันจะกระวนกระวาย
อืม ใช่
อยากจะกินมันก็รสชาติเหมือนยาเสพติดอย่างหนึ่ง
อา
เราก็ควรจะเพลาๆมันลงหน่อย
โอเค ครับ ครับ หก ข้อที่คุณหมอพูดมานี่จริง ๆ มันก็คือความรู้พื้นฐาน
ใช่ครับ
ซึ่งจะว่าไปแล้ว
เรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
เรียนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
อา ๆ แต่ว่า แต่ปัญหามันก็คืออยู่ที่ว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ เราไม่ได้เดินตามมันเท่านั้นเองใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้อถกเถียงก็เยอะนะคุณหมอ แต่ละเรื่อง เช่น อาหาร อย่างเงี้ย เราเข้าไปนั่งดูแต่ละคนก็พูดกันคนละอย่างใช่ไหม
อืม อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
อาถูกไหมอย่างกรณีอย่างเงี้ย แล้วอย่างสมมุติวันหนึ่งอย่างเงี้ย เราจะไปรู้ เราจะไปหาข้อมูลที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ราคาไม่แพง แล้วเหมาะกับเรา เราสามารถเอาไปใช้ได้จริงได้ยังไง
อืม
อะไรเงี้ย
อันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าผมเฉลยไปเลยแล้วกันว่าอะไรที่มันดีแล้วมันดีแน่ๆด้วย
อืม อา
คือปัจจุบันนักโภชนาการทุกคนเขาเห็นตรงกันว่าอาหารที่เป็น balance diet หรืออาหารสมดุลดีที่สุดและจะเน้นเรื่องผักเยอะหน่อย
ครับอืม ครับ
สมดุลหมายความว่าสมดุลทั้งคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนไม่ใช่แบบเราไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลย
อา โอเค
อ่าใช่ไหมเราเดี๋ยวนี้เราจะเจอ ketogenic diet ลด
ใช่ๆ กระแสนี้มาอา
ลดให้มันน้อยที่สุด carnivore กินแต่เนื้อ
ครับ ใช่
บางคนเป็นวีแกนไม่เอาเลยของพวกนี้เนื้ออะไรไม่เอาบางคนไปโหดกว่านั้นกิน
อืม ครับ
fruitarian กินแต่ผลไม้
อืม ใช่
แล้วก็เพิ่งมีอินฟลูเอนเซอร์เสียชีวิตไปเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเพราะเห็นพวกนี้คือพวกนี้เป็นอาหารกลุ่มที่ไม่ balance ไม่สมดุลมันไปทางใดทางหนึ่งนะครับแต่คนก็จะบอกว่านี่ก็เห็นกินมาแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ยร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากแต่ก่อนอ้วนมากตอนนี้ผอมเริ่มมีกล้ามเนื้อเริ่ม
ครับ อาใช่
เริ่มผลเลือดดีขึ้นเบาหวานก็หายอะไรเงี้ย
ใช่
ต้องบอกอีกครับว่าคนพวกเนี้ยตอนก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้กิน balance diet
อืมอือ
ก็วันๆกินอะไรกินอาหารแคลอรี่เยอะแยะอาหารขยะเยอะแยะไปหมด
ๆๆ ครับ ครับ
มันก็เหมือนกับเรามีตาชั่งแล้วเราเอียงไปข้างนึงด้วยการทำอะไรที่แบบกินของไม่ดีอ่ะ
อา
การที่เราจะให้มันกลับมาสมดุลกันใหม่
ครับ
เราก็ต้องทำตรงกันข้ามแต่ถ้าถ้าเราทำตรงกันข้ามแบบเร็วๆอ่ะ
อืม ครับ
ทำแบบสุดโต่งเช่นแบบไม่กินละคาร์โบไฮเดรต
อืมๆ
มันก็จะกลับมาเร็วมาก เราก็จะเห็นผลเร็วมากในช่วงแรก
อา
แต่พอมันสมดุลแล้วถ้าเรายังทำต่อไป
อาโอเคอาพูดอย่างงี้เห็นภาพครับ
มันก็เอียงไปข้างหนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ครับครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเดี๋ยวนี้เราก็จะเน้นเรื่องของการกิน balance diet
อาใช่
แล้วก็เรื่องเรื่องกากใยไฟเบอร์จะเยอะหน่อย
ครับ ครับ
ส่วนคนที่พูดเรื่องของ Mediterranean diet ไม่รู้เคยได้ยินไหม
ไม่เคยครับหมอเคย
ก็เขาบอกว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกในแง่ของการลดเรื่องของ
อ๋อเม Mediterranean เนี่ยเหรอครับอ๋อครับ
ใช่ ประเทศเมดิเตอร์เรเนียนแถบนั้นนะฮะ
ๆอาครับ
คือเขาก็จะมีพวก การกิน น้ำมันมะกอกใช่ไหมถั่ว
ๆอาใช่ ครับ
ผักของเขาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมีพวกโปรตีนก็อาจจะเป็นพวกปลาพวกอะไรอย่างงี้นะฮะ
อืม อืมๆ
ซึ่งพวกนี้มันสามารถช่วยเรื่องของความดันเบาหวานโรคอ้วนอะไรพวกนี้ได้ดีไขมันก็
ครับ ครับ
ลดได้ดี แต่ว่าคนก็จะไปเอาอะไรผิดๆของเขามาเช่นอ๋อ Mediterranean Diet เนี่ยเขากินน้ำมันมะกอก extra virgin olive oil
อา ใช่ <chuckles> ใช่ๆ
เราเอามากินบ้างเราจะได้เป็นแบบเขา
อา
ถ้าเกิดว่าคุณกินทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วเอาน้ำมันมะกอกเติมเข้าไป
ครับ
ได้ความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะจากพลังงานที่เพิ่มมากขึ้น
อาโอเค
ถ้าคุณจะกินน้ำมันมะกอกเนี่ยคุณต้องไปตัดน้ำมันอย่างอื่นออก
ครับ
แล้วเอาเนี่ยไปทดแทนอันนี้โอเคอยู่
อืมๆโอเค อาๆครับครับ
ใช่ไหมฮะ
แสดงว่าบางทีเราเราเอาวิธีการหรือเอาความรู้มามันเอาเราเอามาเป็นส่วนๆเนาะ
ใช่
อาแล้วยิ่งบางทีมีคนแบบ ให้ข้อมูลบางอย่างแบบกรอกหูเราด้วยนะว่ากินน้ำมันมะกอกมันจะดีๆแต่เวลาเราหยิบเราก็หยิบมาเป็นส่วนๆอย่างเงี้ย
ใช่หรือว่าบางคนบอกอ่ะน้ำมันมะพร้าว
อาใช่ๆเรื่องหนึ่ง
ใช่ไหมสกัดเย็น
ครับใช่
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างจะต้องมีคำว่าสกัดเย็นเพราะถ้าสกัดร้อนเมื่อไหร่ไม่ดี
อืมๆ <chuckles> ครับ
นะ
อา
เราก็จะได้ยินคำนี้บ่อยมากซึ่งต้องบอกว่าจริงๆน้ำมันมะพร้าวน้ำมันไขมันอิ่มตัว
ๆครับ
ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วเรื่องน้ำมันมะพร้าวโดยตรงเลยเพราะว่ามีหลายคนเข้าใจไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วมันก็ให้พลังงานที่ค่อนข้างสูงถ้าเกิดคุณกินบ่อยๆแล้วไม่ตัดน้ำมันอื่นออกเนี่ย
อืม อา ครับ อืม
ก็ได้โทษมากกว่าประโยชน์
อาโอเคที่สุดแล้วมันก็เลยจะกลับมาสู่เรื่องของความ balance ความสมดุลแหละ
ใช่ครับแค่นั้นเลย
อาครับครับซึ่งจริงๆไอ้ไอ้วิธีการที่เราไปเที่ยวไปแสวงหาว่าอยากจะสุขภาพดีต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่มากินเนี่ยมันกลับกลายว่ามันยิ่งจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเสียด้วยซ้ำไปเนาะแต่ถ้าเราอยู่กันแบบ
อืม อ่า
balance นี่มันอาจจะอยู่เราอาจจะอยู่รู้สึกว่าจะประหยัดเสียได้ได้เสียมากกว่าด้วยซ้ำ
ใช่แล้วก็คำถามหนึ่งที่ผมเจอบ่อยก็คืออายุขนาดนี้ต้องกินอาหารเสริมอะไรบ้าง
อืม นั่นสิใช่
อ่ะสี่สิบต้องอะไรห้าสิบหกสิบมีอะไรมีแพ็กเกจไหม
ครับ แล้ว ต้องกินไหมเรื่องจริง
อาหารเสริมเนี่ยต้องกินสิ่งที่เราขาด มันชื่ออาหารเสริม
ครับ
เสริมไม่ใช่อาหารหลัก
อืม อาโอเค
นะอาหารบางคนจะเห็นอาหารเสริมเป็นอาหารหลักคือมื้อนึงมีกี่กรัม
อืม อาโอเค
ใช่ไหมกินเข้าไปเยอะ
ครับ
คุณขาดหรือเปล่า
อาเช่นเช่นสมมุติผมบอกผมอาจจะไม่ได้ขาดวิตามินผมก็ไม่จำเป็นต้องกินวิวิตามินก็ได้ใช่ไหมสมมุติ
อ่า ถูกฮะ
อาโอเค
คนไหนที่กิน balance diet ดีอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องกินก็ได้
อืม
แต่เราก็จะมี คนบางคนเขาจะบอกว่า เอออาหารส่วนใหญ่ที่เรากินทุกวันนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมีอาหาร
ครับ
สารทุกครบทุกอย่าง
ใช่ ครับ
เราไปกินข้าวนอกบ้านอ่า ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
อืม
มันคิดว่าจะโปรตีนครบเหรอ
ครับครับ
ใช่ไหม
อา
ถ้าเป็นพวกนี้โอเคเข้าใจคุณกินเสริมบางอย่างได้
อืม อืมโอเค
แต่อย่าไปคิดว่าคุณจะกินเสริมมาให้หมดทุกอย่าง
อา ครับ
ยกตัวอย่างถ้าถามผมผมกินไหมผมกิน
อืม
ถ้าอาทิตย์นี้ผมไม่กินปลาเลยสักนิดเดียวผมก็จะกินโอเมก้าสาม
ครับ อ๋อ โอเค
แต่ถ้าผมกินปลาอยู่แล้วเออผมกินทำไม
อา
ก็มีอยู่แล้วในร่างกาย
โอเค ครับ ครับ
นั้นเราเราเข้าใจว่าอะไรที่เราขาดเราก็เติมตรงนั้นเข้าไป
อืม ๆ
แต่ถ้าเราไม่แน่ใจก็ไปตรวจก็ได้ตรวจเลือดเราก็จะรู้แล้วว่าเราขาดอะไรเนี่ยแล้วก็เสริมตรงนั้นแค่นั้นเอง
ครับ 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 อืม
ถ้าเราเสริมเกินไป ไม่มีประโยชน์บางอย่างมีโทษด้วยฮะ
อืม ๆ ครับ ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ